สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้เราลงพื้นที่นะคะ ตำบลเชี่ยวเหลียงนะคะ อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ มาที่ฟาร์มแพะของขุนรองฟาร์มแพะนะคะ จะมาพูดคุยกับคุณรัชพงษ์บุญเมืองค่ะ ผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะกว่า สี่ ปีนะคะ วันนี้ค่ะคุณรัชพงษ์หรือว่าพี่น้อยจะมาพูดคุยถึงการให้อาหารแพะด้วยทางปาล์มที่ แพะกินเข้าไปแล้วปลอดภัยนะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนทางปาล์มด้วย แล้วก็ประหยัดวิธีการดูแลแพะด้วยนะคะ เราจะมาพูดคุยกับพี่น้อยกันค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ พี่น้อยยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการของพี่น้อยนะคะ ที่
ครับผม
ให้อาหารแพะด้วยทางปาล์ม แต่ว่าให้แพะกินแล้ว มีผลมีผลดีประหยัดต้นทุนจะทำอย่างไรให้พี่น้อยพูดคุยกับท่านผู้ชมได้เลยค่ะ
อ๋อครับผมก็ วัสดุที่ใช้ก็คือไม้ไผ่ครับ
ค่ะ
หลักๆก็เป็นไม้ไผ่ที่หาได้ในท้องถิ่น
ค่ะ
หาง่าย
ค่ะ
แล้ว ก็ทำทำเป็นแคร่เนี่ยทำเป็นลักษณะ
ก็คือ
ลักษณะครับ
อ๋อ ก็คือวางพาดอย่างนี้
ปักปักหลักแล้วก็ใช้ใช้หลักเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ พาดพาดเป็นล็อกแล้วก็ใช้ทางปาล์มพาดบน
ใช้ทางปาล์มพาดบนค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เองครับ ครับ
ค่ะ ส่วนนี้ โดยปกติทั่วไปที่ที่เราเห็นก็คือการให้อาหารแพะ วางกับพื้นด้านล่าง
วางกับพื้นวางกับพื้นมันจะมีผลเสียตรงที่ว่าถ้าแพะขี้ใส่เยี่ยวใส่แพะจะไม่กินละ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้ามาไว้ลักษณะนี้ผลดีที่พี่น้อยเจอก็คือ
มันจะมันมันจะกินหมดเลยครับใบนี้มันจะรูดกินหมด
ค่ะ
ลักษณะมันจะกินหมดแล้ว ข้อดีอีกอย่างก็คือผมคิดว่าน่าจะดีกว่าใช้เครื่องสับก็คือก้านไม้กลัด
ค่ะก็คือเป็นเป็นเป็นก้าน
ครับผม ครับ
ก้านลักษณะนี้ใช่ไหม
เป็นลักษณะไม้กลัดมันจะแหลมครับถ้าถ้าใช้เครื่องสับมันยังยังไงก็แหลม
อ่า นี่คือ
แล้ว
ถ้าใช้เครื่องสับ
มันจะผลเสียต่อกระเพาะแน่ๆ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือหมายถึงว่าเกษตรกรทั่วไปก็คือว่าต้องการความสะดวกก็คืออ่า
สับ
สับบดละเอียดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
สับครับผมครับ
ให้แพะกินแล้วก็มันก็จะมีเสี้ยน
ครับ ครับ
อาจจะ
แทงกระเพาะครับแทงกระเพาะครับผม
แทงแทงกระเพาะได้ แต่ถ้า มา
ถ้าพลาดแบบนี้
พาดแบบนี้
มันจะรูดกินอย่างเดียว
รวดกินแต่ใบอย่างเดียว
ครับแล้วก็อ่อนๆมันก็มีปัญหาไม่มีปัญหาสำหรับกระเพาะครับผม
กินได้ ค่ะ วิธีการนี้ พี่น้อยทำมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่เลี้ยงนะครับประมาณสี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่เลี้ยง ค่ะ ก็ถือว่าถ้าเราใช้วิธีการนี้ แพะคือกินหมด เราไม่ต้องอ่าเสียเวลาไปตัดทางปาล์มใหม่ ถ้าเราให้กินแบบเดิมกับพื้นเพราะมันถ้าสกปรกไม่กิน
ครับผมถ้าสกปรกไม่กินแล้วครับ
ก็คือเราเสียเวลาแน่นอนนะคะที่จะไปตัดทางปาล์มใหม่
ครับผม
แต่ว่าถ้าเรามาใช้แบบนี้กินหมด
ครับผม
ครั้งเดียวเราไม่เสียเวลาในส่วนนี้
ครับผม
แล้วก็มีประโยชน์ด้วยวิธีการทำก็ง่ายนะคะ
ครับ ครับ
ไม่เสียต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็แพะของเราก็กินแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ วันนี้นะคะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ต้องต้องขอบคุณพี่น้อยมากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับทีมงานค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ไปคลิกดูคลิกชมกันได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้อรวรรณรักษาผลแล้วก็คุณพี่น้อยนะคะ รัชพงษ์บุญเมืองต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ